ลองนึกภาพทหาร ขนาดเท่าแมลง สุดยอดอาวุธลับ สกอต ฉันเฝ้าดูคุณมาสักพักแล้ว คุณไม่เหมือนใคร ฉันเชื่อว่าทุกคนควรได้รับการไถ่บาปคุณว่าไหม คุณอยากให้ผมทำอะไร คุณพร้อมที่จะเป็นฮีโร่ไหม ชุดนี้มีพลังคุณต้องเรียนรู้ที่จะบังคับมัน ไดโนเสาร์พวกนี้คือพันธมิตรของคุณ เอาละได้เวลาลุยกันแล้วพวกเรา ย่อส่วน อะเดะ เดี๋ยวนะ มันพังอะ แย่แล้วลูกพ่อย่อส่วนไม่ได้อะ โดเรมอนยืมของวิเศษหน่อยดิ
ได้เดี๋ยวหยิบให้นะ
ขอแบบที่ย่อส่วนตัวเล็กลงอะ
อยู่ไหนนะ อยู่แถวๆนี้เนี่ยแหละนี่เปล่านะแท่งๆเนี่ยนะ ใช่หรือเปล่านะ
ไอ้มังไปเหินที่อื่นเลยไป
นี่ไงไฟฉายย่อส่วน เยี่ยมมากขอลองใช้หน่อยสิว่าแต่ทำไมมันเหนียวเหนียวเนี่ย
ว้าวเจ๋งอะทุกอย่างใหญ่ขึ้นไปหมดเลย ไอ้ไฟพวกเราอะตัวเล็กลงต่างหาก เฮ้ยเจ๋งอะแบบนี้ก็มองเห็นเรายากขึ้นแน่ๆเลยอะ เราไปทดสอบที่ห้องน้ำหญิงกันเถอะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ กับเกม Ark Survivor นะคะ วันนี้เมย์ก็จะจับไดโนเสาร์ที่เล็กที่สุดในโลกนะคะ ที่มีชื่อว่า Compy นะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไง งั้นมาดูเมย์เล่นเลยละกัน ในที่สุดเมย์ก็ได้รถมาแล้วเมย์จะขับรถเล่นก่อน บึ้นบึ้นว้าวนั่นนั่น โอ้ยแถวนี้ ไม่ค่อยดีเลยอะมีแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเลยอะ เราต้องหาพื้นที่โล่งๆ เฮ้ย นั่นไดโนเสาร์ แกวิ่งเข้ามาใช่ไหมฉันจะชนแกเดี๋ยวนี้แหละ ลอยไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ลูกจะตามมาเนี่ย โอ้ยขับยากจริงๆเลยอะติดนู่นติดนี่ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยมันปลิวไกลอย่างเงี้ย โอ้ย ไม่เอาแล้วขับรถอะ ขณะนี้เราอยู่ในโลกของยุคไดโนเสาร์ มันเป็นที่อยู่อาศัยของไดโนเสาร์จำนวนมาก และในยุคนี้มีไดโนเสาร์มากมาย มีหลายสายพันธุ์ และในวันนี้จะไปจับไดโนเสาร์ที่เล็กที่สุดในโลก ในป่าแห่งนี้จะต้องระมัดระวังให้มาก เพราะมันเป็นที่กบดานของไดโนเสาร์กินเนื้อตัวเล็กมากมาย ซึ่งเราจะมองไม่เห็นมัน เราเดินอยู่อาจจะเหยียบบนหลังของมันก็ได้ อาวุธที่ดีที่สุดก็คือ หูของคุณและสายตายาวๆของคุณ เราต้องคอยฟังเสียงมัน เจ้าไดโนเสาร์ตัวเล็กมันจู่โจมเราทันที ถ้ามันมีพรรคพวกของมัน คุณไม่สามารถหนีรอดไปได้ โอ้ โอ้ นั่นไง นั่นคือมัน โอ้แม่สาวน้อย รู้สึกมันจะหงุดหงิดนะแม่สาวน้อย ขนาดของมันกำลังเล็กน่าจับเลยทีเดียว โอ้โอ้ถ้าเมย์ได้ถูกมันกัดเข้า แขนของเมย์ก็คงเหมือนกระดูกดีๆนี่เอง เมย์จะค่อยๆเดินไปหามันช้าๆ เมย์ไม่แนะนำให้มาที่นี่ เพราะที่นี่มันอันตรายมากๆเลย เราต้องค่อยๆเดินไป นั่นไงแม่สาวน้อย เฮ้ย มาเป็นฝูงเลย โอ้แม่สาวน้อยใจเย็นๆ โอ้ยกระโดดขึ้นมาตรงนี้ก่อนแล้ว ยังไงพวกเจ้าก็ขึ้นมาไม่ได้หรอก โอ้แม่สาวน้อย เฮ้ย ไปแล้ว แม่สาวน้อยใจเย็นๆ โอ้เต็มไปหมดเลย โอ้ โอ้ไม่ โอ้ไม่ โอ้ยทั้งหน้าข้างหลังเลย ทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ย โอ้ โอ้ป่านี้ช่างน่ากลัวจริงๆเลย โอ้แม่สาวน้อยใจเย็น ติดอะไรเนี่ย หิน หิน โอ้ ตาย ตาย แกตาย นี่แน่ นี่แน่
เอาวะ ตายเป็นตาย ตายแล้วอ่ะ มีคนบอกเมย์นะคะว่าเจ้า compy เนี่ยอาศัยอยู่ในป่าลึกก็ขอขอบคุณสำหรับข้อมูลที่บอกเมย์มานะคะ เดี๋ยวเมย์ลอง ไปหาดู เจ้าคอปปี้กันนะคะ อยู่ไหนนะ อยู่ในป่าลึกๆเลยใช่ไหม เฮ้ย อะไรอะ นี่หรือเปล่า เฮ้ย มันมาสองตัว อุ้ยสามอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งแกอย่าพึ่งเข้ามาอย่าพึ่งเข้ามา แก เอามาทำอะไรในป่าลึกอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยแล้วมันไปไหนแล้วอะ ตามมาไหมอะ เฮ้ย เอ๊ะมันไปไหนแล้วเฮ้ยมันมุดดินได้ด้วยเหรอเฮ้ย มาได้ไงอะแหมแกตกใจละสิ ตกใจสิเฮ้ยมันไปไหนแล้วอะเฮ้ยนี่ไงมันอยู่ข้างหลังอ้ายแก อย่ากินใช่ไหมนี่เอาสากกระเบือฟาดเลย อ้าวเนื้อเน่า โอ้ทำไงเนี่ย เราลองกินเนื้อนี้ก่อนละกัน มันกินไหมอะ อ๋อรอเฮ้ยอย่าพึ่งแกอย่าพึ่งเข้ามาสิเดี๋ยวได้กินทุกคน อยากกินสากกระเบือ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งตื่นอะไรอะมันตื่นแล้วเหรอ นี่สลบไปสลบไปเดี๋ยวนี้ สลบไป แกตื่นขึ้นมาฉันจะเอาสากกระเบือฟาดหัวแกนะ ถ้าเราตื่นอีกเราโดนสากกระเบือแน่เลยอ่ะ นี่แกตื่นมาแล้วใช่ไหมนี่สากกระเบือฟาดนี่สากกระเบือ ตื่นมาอีกแล้วอ๋อ นี่แกอยากโดนสากกระเบือฟาดเนี่ย เรานอนอย่างนี้ดีไหมอ่ะแล้วเกิดเราลุกขึ้นมาเราต้อง หัวแบะแน่ๆเลยอ่ะนี่มันโหดมากเลยใช้สากกระเบือฟาดเรา เฮ้ยเราต้องไปบ้านก่อนดีกว่า โอ๊ยพลาด อ๋อ เราต้องกลับบ้านก่อนนะคะ ดูซิมีตาม มาไหมอ่ะไม่มีนะ เราใกล้ตายแล้วอ้ายมันตามมาจริงด้วยแก มานี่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 เร็วตามมาตามมาตามมา ตามมาตามมา
ฉันมาใหม่ เมื่อกี้นี้แกทำให้ฉันเลือดลดเกือบตายแน่ แกอยู่ไหน ออกมาซะดีๆเร็วอยู่ไหนจ๊ะ เอ๊ะ เราล่อมาแถวนี้นี่นาแล้วมันไปไหนละเจ้าพวกคอฟฟี่เนี่ย ไปไหนแล้วออกมาซะดีๆเร็ว เร็วมีแท่งยาวๆให้กินแล้วแล้วแล้วอยู่ไหน อยู่ไหนอะ โอ้ ไปไหนแล้ววะ เจ้าคอฟฟี่ตัวน้อยๆออกมาเร็วๆเร็วอยู่ไหนเจ้าออกมาให้เราเห็นเร็วๆอย่างนี้เลย อยู่ไหนนะ เฮ้ยเราล่อไปแถวนี้นี่นะแล้วไปไหนแล้วอะ เอ๊ะอยู่ไหนนะ เฮ้ยนั่นใช่ไหม มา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 อยากเห็นเลยไหมแท่งยาวๆนี่อยากกินไหม ไอตัวนี้สวยเหมือนกันนี่แฮะ ไม่มีเพื่อนใช่ไหมจ๊ะ เสร็จฉัน อ้าวเฮ้ยอย่าเพิ่งอะไรอ๋อเพื่อนแกมาเหรอนี่สลบไป นี่ตีหัวแบะนี่ซับสลบแล้วนี่กินเข้าไป นี่ค่อยๆกินนะ ฉันมาใหม่ นี่ ได้เยอะเลย รอเฮ้ยไม่ตื่นไวจังแกอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งลุกขึ้นมานี่แกตื่นขึ้นมาใช่ไหมหัวแบะนะ นี่แน่แกเอาสากกระเบือมาฟาดฉันทำไม กินเข้าไป เฮ้ยตื่นไปแล้วอะไรอย่าเพิ่ง ตีโอ๊ยโอ๊ยหมดเส้นทางแล้ว ตื่นมาไวจังเลยแฮะ มันไม่กินเหรออันเนี้ย กินไหมอย่าเพิ่งตื่นขึ้นมานะ เอ๊ะรอ เอ๊ะลูกของฉันเอ๊ะ เนื้อเน่าอ่ะไม่อุ้ยตื่นขึ้นมาแล้วโอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นๆจะไม่สาวน้อยนี่แน่นี่แน่นี่ พังหมดเลยเนื้อก็ไม่มี นี่แน่แกกลับไป โอ้ยฉันต้องกลับบ้านแล้วเนี่ย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว กลับบ้านก่อนดีกว่า โอ้ยกว่าจะจับเพนกวินนะแล้วก็เอาเนื้อมันมาได้นะนานมากเลยนะเนื้อเน่าเร็วมากๆเลยอะ
ฉันมาใหม่ มาพร้อมกับ ไอศครีมแท่ง ยาวๆ มาเร็วๆฉันจะให้กินไอศครีม มา นี่
ดูเลยดูยายโรคจิตนั่นสิถือแท่งไอศครีมโตโต เราต้องหนีพวกมันนะไม่งั้นเราจะได้กินไอติมอุ่นแน่ๆเลย
อยากกินไหมไอศครีมตูนอุ่นมาแล้วมากินติมอุ่นแล้วเร็วมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว
แต่ฉันอยากกินไอศครีมอ่ะ
เร็วๆฉันจะให้กินไอศครีมอุ่นๆแท่งยาวๆมาเร็วๆมาเร็ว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 
มานี่มันมานี่มา ฉันหิวแล้วฉันต้องกินไอศครีมอุ่น
มาเร็วๆวิมันมาสองตัว เฮ้ยอีกตัวหนึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อยากกินเร็วนักใช่ไหมนี่ มาทีละตัวได้กินกันทุกคน อีกตัวหนึ่งมานี่ เร็ว
ล่อมาล่อมาต้องทีละตัว มานี่เร็ว ตามมา ตามมา เร็วไอศครีมแท่งยาวๆรออยู่ มานี่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้นี่ นี่ กินอิ่มไหมจ๊ะ
อะไรเนี่ย
ใส่เข้าไป
อย่าเพิ่งตื่นนะ อุ้ยกินเร็วเว้ยเฮ้ย ในที่สุดนี่ได้แล้ว โอเค ในที่สุดได้หนึ่งตัวแล้ว ต่อไป เราอยู่นี่กันนะ อีกตัวหนึ่งมาแล้วไอติมนี่
ไอศครีมอยากกินไอติม ได้แล้วเป็นไงล่ะ
ต้องล่อทีละตัว
โอ้ย เนื้อเน่าอีกแล้วเหรอ อ๋อ แกกินอันนี้ไปก่อนละกันนะ
นี่ กินนี้ได้ไหมเนื้อเนี่ยเนื้อปิ้งแล้วเนื้อสุกแล้วกินได้ไหม ไหนลองดูซิกินได้ไหม กินไม่ได้เหรอ เอาใหม่ ว้า ไอ้พวกนี้กินอาหารหรูจัง โอ้ วันนี้มากลับบ้าน ในที่สุดฉันก็จับมาเป็นฝูง น่ารักกันทุกตัวเลย กว่าจะได้มาแต่ละตัวนะโอ้ยเมย์ต้องแบบ ฆ่าเพนกวินเนี่ยเยอะมากๆเลยอ่ะถึงจะได้เนื้อน่องนะคะเพราะเป็นอะไรที่ฆ่าง่ายมาก ทุกตัวพร้อมแล้วนะพร้อมครับพร้อม เห็นอะไรไหมตรงข้างหน้า นั่น18 นาฬิกา หรือจะเอาตัวนั้นดี ลองตัวนี้ก่อนดีไหม เราต้องลองความโหดของเจ้า มานี่แล้วมานี่แล้วตามมาตามแม่มาเร็วๆลูก นี่ ทุกตัวพร้อม ลุ่มลุยงาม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 เราลุยงาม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  เก่งมาก ต่อไป ต่อไป เดินต่อไป เราจะเอาตัวนั้นดีไหม โอ้มันมาสองตัวเลยตัวคอยาวเราต้องรอให้มันอยู่ห่างกันก่อน ต่อไปเราจะเอาตัวไหนดี อุ๊ย นั่นสามเขาเดินมาคนเดียว แก ลุยลูก ฉันอยู่เฉยๆทำไมทำอะไรพวกฉันเนี่ยนี่งำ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 ดีมากลูกเก่งมาก ทุกตัวเป็นอาหารที่เก่งมากๆโอเค ไหนดูซิยังอยู่ครบ ต่อไปลูก นั่นเจ้าคอยาว อยู่ห่างกันแล้วใช่ไหม ต้องลอง ลูกๆไป สู้เขานะลูก สู้เขาสู้เขาเฮ้ยโดนลูกหลงโอ้ยเจ็บนะเนี่ย ลูกสู้เขาลูก อะไรอะตายแล้วเหรอ โอ้สุดยอดเก่งมากลูกโอ้โหดูดิโอ้โห ลูกเรา วิเก่งมากยังอยู่ครบ โอเค <laughs> ลูกของเรา ช่างโหดอะไรเช่นนี้ตามมาลูกตามมาเหลืออีกตัวหนึ่งนั่นตัวนั้น <laughs> เราจะฆ่าให้หมด <laughs> อยู่บนโลกไดโนเสาร์เกินไปแล้วอยู่นานเกินไปแล้วฆ่ามันเลยลูก รู้สึกว่าเราจะเป็น เหมือน คนโรคจิตขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะคะ เก่งมากลูก โอ้โหตัวนี้สู้ ลูกเราปลิวไกลแล้ว งามงามงาม โอ้โห เด้ง โอ้โหตัวหยิกหย่อยเลย เก่งมากลูกๆยังอยู่ครบ ไปกินเนื้อมันลูก ไม่เอาอ่ะแหวะหนูไม่อยากกินศพ โหลูกฉันแรดจริงๆเลยนะ
สาระก็มา คอมพี่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคอมซอกนาทัส เป็นไดโนเสาร์เทอโรพอด สกุลไดโนเสาร์ที่ตัวเล็กที่สุดในโลก อยู่ในยุคจูราสสิก มีขนาดลำตัวยาวประมาณ 70 เซนติเมตร น้ำหนักเพียง 3 กิโล มันล่าสัตว์ตัวเล็กอย่างแมลง หนู คอมพี่เป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วมาก ถ้ามันอยู่ตัวเดียวมันจะไม่โจมตีเราก่อน มันเป็นสัตว์หากินกันเป็นกลุ่ม ยิ่งอยู่รวมกลุ่มกันยิ่งแข็งแกร่ง มันทำงานกันเป็นทีม คอมพี่ในเกมนี้จะพบเห็นได้ทั่วไปในแผนที่บริเวณพื้นที่ที่เป็นสีเขียว
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนละกันขอบคุณที่ดูเมเล่นจนจบถ้าใครอยากให้เมเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างของคลิปนี้ได้เลยนะคะและสิ่งสำคัญอย่าลืมให้กำลังใจเมด้วยการกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เมด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ ฉันจะทำร้ายทุกสิ่งทุกอย่างที่แกแคร์และทุกคนที่แกรักงั้นฉันจะรักแกละกันอย่ามาเนียนหน่อยเลยฉันไม่โง่นะเฟ้ย แกคิดว่าจะห้ามสิ่งที่จะเกิดได้เหรอ แกมันก็แค่หัวขโมย ลูกกระจอกของแกถูกฉันจัดการเรียบร้อยไปหมดแล้ว <laughs> ไอ้ไก่งวงนั้นเป็นลูกน้องของแกใช่ไหม แกรู้ไหมกว่าฉันจะจับแต่ละตัวได้มันยากแค่ไหนกัน อย่าอยู่เลยแกตายซะ ไอ้ยะนี่แน่นี่แน่เอาเลยนี่ นี่ นี่สู้เขา นี่แน่นี่แน่ นี่ เลย นี่แน่นี่แน่ เข้ามาเข้ามา ตายตาย นี่แน่ เอามัดไปกิน ตายอนาถเลยไม่น่ารับบทนี้เลยเรา เซมาดือ ชอกกา ถ้าเซมากูเตะเลยนะ ยังแน่ยังจะเซมาเซมาอีกกูเต ยังจะเซมาอีกเดียวได้โดกูเต Go go let's go แล้วอย่าเซมาอีกนะมึง ไอบา จัม ไอบา คิก อาเมไอบา อาเมไอบา ไอบา ไอบา